สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วนะครับผม มื้อนี้ พามาเบิ่งงัวหลังจากเป็นโรคลัมปีสกินแล้วนะครับผม ก็อยู่ฟาร์มนี่ก็ตายไป2ตัวนะครับผม ตัวนี้ก็คือว่ารอด แล้วนะครับพี่น้อง คืออาการตอนแรกนี่ย่างหนักเลยครับ ก็รักษาไปรักษามาก็ หายแล้วนะครับผม ก็ เขา ใส่ยาตอนนี้ก็ใส่ยาท่า ตุ่มกระแตกนะครับ ตุ่มกระแตกเรียบร้อยแล้วตัวนี้คือรอด เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ แต่ว่าอยู่นี่ก็ตายไป2ตัวนะครับ ตาย2ตัวก็มีตัวหนึ่งอายุ อยู่ประมาณ3สัปดาห์ก็คือตายมันตัวน้อยโพดอายุน้อยโพดนะครับ ภูมิคุ้มกันกับบ่มี ก็ตายไปแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ อายุอยู่2เดือนนะครับผม ก็ตายไป นะครับตัวนี้ไอเป็นที่แรกก็ อายุ3สัปดาห์ครับ2อาทิตย์ครับผมก็มาเปลี่ยนแล้วก็รักษาไปรักษามาโดยยาปฏิชีวนะแล้วก็ยา สมุนไพรน้ำแน่แล้วก็เริ่มดีขึ้น ก็หายแล้วครับตอนนี้ตุ้มแตกตุ้มหยังนะครับผม มึงพี่น้องเอ้ยโรค ทรมานครับ ก็สิ ตอนแรกตัวนี้เนี่ยบ่คิดว่าสิรอดแล้วครับพี่น้อง รักษาไปรักษามาก็หายเป็น ก็เกือบจะ ถือว่ารอด ชัวร์แล้วครับตอนนี้ครับ ผมจะให้เบิ่งอยู่ตาเขานะครับผมเป็นแผลเปลี่ยนไปหมดเลยแล้วก็หู สอยหูขาดไปหมดนะครับนี่พี่น้อง เขาก็ยังเจ็บแผลมีอาการเจ็บแผลอยู่เนาะ แม่ก็อยากให้จักหน่อยครับผม แล้วไอ้ โรคมาลงแล้วก็หายไป นะครับผม รวมเบ็ดเสร็จก็ประมาณระยะเวลาอยู่ เดือนหนึ่งนะครับเดือน2อาทิตย์ แล้วก็อยู่คอกนี่ก็บ่มีงัวเป็น อีกนะครับผม ก็หายไปหมดแล้ว ก็สิมีตัวนี้แค่นั้นแหละที่ไอ อาการ น่าจะรอดแล้ว ถือว่าสมบูรณ์ แล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีแต่เล็งนม เล็งหยังแล้วก็ อาการก็น่าจะ คืนสู่ปกติโดยเร็วนะครับผม คือจังหาเนี่ยแหละครับพี่น้องหาไก่หาเนี่ยมาลงปุ๊บปั๊บแล้วก็หายไป โรคลัมปีสกินนะครับ ส่วนตัวอื่นๆก็เป็นนิดๆหน่อยๆตัวนี้ เป็นเริ่มแรกก็หายไปหมดแล้วครับ ตัวนี้ก็บ่เป็น เดี๋ยวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งตัวนี้เนาะ ตัวนี้อย่างสวยเลยครับผม ถือโอกาสมาอัปเดตแล้วก็มาเบิ่งงัว ไปนำนะครับอายุประมาณตอนนี้ก็ได้3 เดือนแล้วนะครับพี่น้อง สิเข้า3 เดือนแล้วห่าลางตัวก็3 เดือนห่าลางตัวก็ เดือนกับ2 เดือนนะครับตัวนี้ก็2 เดือน2 เดือนกว่าเนี่ยครับ สีแดงเข้มเลยครับบด นะครับ แข้ง คอดำ หนัง ย่างอันนั้นเลยครับพี่น้อง เป็นแผ่นแบบเรียบเลยครับโอ้งามครับตัวนี้ครับ พี่น้องหูอยู่ครับ ยืนให้เฮาบายเฮาลูบอยู่ <laughs> เดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปเบิ่ง ต่ออีกไป สิให้เฮาบายบ่ โอ้หาว อยู่ฟาร์มนี่ก็สรุปก็ตายไป2 ตัวนะครับพี่น้องตัวเถิกหนึ่ง ตัวแม่หนึ่งนะครับเป็นลูกCY096ทั้ง2 ตัวนะครับพี่น้อง ก็ มันรักษาก็ บ่มียารักษานะครับมีแต่รักษาไปตามอาการแล้วก็ เอายามาทุกแขนงนะครับพี่น้องอันใดดีก็ไปซื้อมาก็เอามาฉีดยาสมุนไพรแหน่ ยาปฏิชีวนะแหน่ก็บ่หาย มีแต่สุดไปหน้าก็สุดท้ายก็ทนพิษบาดแผลบ่ไหวก็ตายนะครับ แต่ว่าก็ได้ยินเพิ่นว่าสิ มีค่า กรมปศุสัตว์สิซอย จักสิซอยจักบาทก็ พ่อแม่พี่น้องก็ลองติดตามเบิ่งนะครับผมลอง สอบถามเบิ่งว่า จั่งใดนะครับ อยู่ตรงนี้ก็ผม พ่อเราก็ไปลงทะเบียนไว้อยู่ครับ ลงขึ้นทะเบียนไว้เป็นจักโต นะครับอยู่กรมปศุสัตว์อยู่อำเภอนะครับพี่น้อง ก็ไปลงทะเบียนไว้นะครับสำหรับผู้ใดที่ตายงัวเป็นโรคลัมปีสกินที่ตายนะครับผม ก็ไปลงทะเบียนได้นะครับ ไว้ ภาครัฐเขาก็สิซอย ได้ยินว่าผ่านอบต.นี่แหละครับพี่น้องจักแม่นแท้ส่ำใด รอเบิ่งไปนำกันครับ ว่าสิได้บ่ได้เงิน ซอย หลังจากที่มีโตที่ตายนะครับ จากที่งัวที่เฮาที่ตายนะครับพี่น้อง มีตัวนี้เขาทาอยู่ครับพี่น้องแดงเข้มเลย ให้เบิ่งงัว งามๆครับอันนี้ก็จะเป็นงัว F1 แหละครับ บางตัวก็จะเป็น F2 ก็มีคือกันครับผม อันนี้ F1 F2 นะครับ ไปเบิ่งป่าหญ้านำกันครับ อันนี้ก็ตัดไปแล้วบางส่วนครับ ตัดให้กินเอานะครับ ถ้าเข้าไป ถ้าปล่อยไปมันก็สิย่างก็สิขี่ใส่ก็สิบ่ เฮ็ดให้หญ้าก็สิเสียไปก็ไปย่องซื่อๆนะครับพี่น้องก็เลย พี่เราก็เลยตัดแบบ ตัดให้กินเอานะครับ ตัดแล้วก็เอาใส่ห้างใส่หยังให้กินเอานะครับ พี่น้อง ถ้า ก็มีบาง ย้อนกลับมาโรคลัมปีสกินอีกเทื่อนึงนะครับ ก็มีบางฟาร์มบางหยัง หาลังได้ยินเพิ่นว่าหาลังเจ้าเพิ่นก็ตายตัวละ 3-4 แสนจังซี่นะครับตายทั้งกลมก็มี จังซี่นะครับ หาลังฟาร์มก็ตายตัวน้อยส่วนมากก็สิตัวน้อยนะครับเพราะว่า ภูมิคุ้มกันเขาบ่ยังบ่ทันได้แข็งแรงแม่ครับ ก็สิบ่ก็คือจั่งคนนี่แหละครับพี่น้อง ภูมิคุ้มกันบ่แข็งแรงบางตัวอายุน้อยอยู่แต่ภูมิคุ้มกันมีก็บ่ตายคือจั่งตัวที่ผมถ่ายให้เบิ่งล่ะครับพี่น้อง บางตัวก็ โต3 เดือนแล้วก็ตายก็มีคือจั่งอยู่นี่นะครับภูมิคุ้มกันบ่ดีเป็นงัวเลือดสูงนะครับ ก็เฮ็ดให้ร่างกายอ่อนแอ ก็เรียบร้อยครับพี่น้อง มันบ่ทันได้มีวัคซีน ป้องกันเนาะครับเรายารักษาก็บ่มีมีแต่รักษาตามอาการไปก็มันก็ได้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ถือว่าเราก็ ค่อยผสมเอาใหม่ครับสู้ต่อไปครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวสู่ผู้สู่คนครับผม เราก็พัฒนาต่อไปสู้ต่อไปตัวใดตายก็ ค่อย ผสมเอาใหม่นะครับพี่น้อง บางรายก็ ตายตัวละ 300,000 มันก็ ถือว่าเสียหายหลายนะครับ เสียหายหลายเสียหายพอสมควรนะครับพี่น้อง เงิน 300,000 400,000 บ่แม่นว่าสิหาได้ง่ายๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นโบสครับพี่น้อง ถือว่าได้การอยู่ครับ แล้วก็ยกดีแข้งขาดีโบด แดงดีแดงเข้มดีนะครับพี่น้อง นั่น กินอิ่มแล้วก็หยอกกันครับมันหัวก็ได้ <laughs> สดหลังผมเสยครับ ดื้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มาอัปเดตให้พ่อพี่น้องได้ เบิ่งนะครับผมหลังจากที่โรคลัมปีสกิน ได้เข้ามายังฟาร์มนะครับผม ก็ ตอนนี้งัวน้อยก็ยังอยู่5ตัวนะครับ หลังจากตอนแรกมีอยู่7ตายไป2นะครับพี่น้อง ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ